อันนี้ก็จะเป็นน้องตาลสุดที่รักนะจ๊ะ ใช่ไหม ใช่ไหมน้องตาลสุดที่รักใช่ไหม อ่า นี่ตาลไหนตาลไหนตาลไหน ตาลกินของแม่ ตาล ตาล ตาลกินของแม่ ไหนเล่นตัวเล่นตัวอ้าว ยินนี่เล่นตัว ยังยัง เออกินแล้ว อร่อยไหมลูก เผลอๆแม่จะได้กินกับหนูนะเนี่ย อาหารของคนคลั่งรักค่ะ